สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มารีวิวกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ
งานตัวใหม่
ตัวนี้เป็นงานตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ของทางโกดังนะสำหรับรหัส FJ147 นะคะ งานกระสอบใสนะคะ ย้ำรหัสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ชูเลยจ้า
FJ147 ไหนดูสินค้าหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงโอ้แอดมินก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ สินค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่ารายการนี้ FJ147 นะคะ เป็นงานสูทหญิงนะคะ สูทคุณผู้หญิงสีเข้ม นะคะ ตัวนี้นะอาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าขาพอดีว่าออกมารีวิวด้านนอกเนอะบรรยากาศดีๆนะคะ
ฝนกำลังตก
มีฝนโปรยๆนิดนึงนะคะอ่ะตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเป็นงานสูทของคุณผู้หญิงนะคะ สีเข้มแอดมินขออนุญาตย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าเป็นงานสีเข้มนะเหมือนอย่างที่ลูกค้าเห็นเลย ความสะอาดนี่นะคะ ลูกค้าขาไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงาน
จะไม่ยาวมาก
นำเข้าจากญี่ปุ่นนะงานค่อนข้างที่
เป็นทรงคุณผู้หญิง
ตรงผู้หญิง
จะสะอาดเลย
ตัวจะไม่ยาว
เป็นงานของคุณผู้หญิงเลยจะไม่ยาวมากนะคะ แล้วก็ตัวจะไม่ใหญ่แบบ oversize นะ ตัวนี้เป็นไซส์เอเชียงานคละไซส์นะคะ และที่สำคัญนะลูกค้าขาดีไซน์เนี่ยว่าไม่แก่เลยนะคะ ขายได้หลายกลุ่มลูกค้าเลย สูทตัวนี้นะคะ มีทั้งเป็นงานเหมือนแบบสีออกลวดลายแฟชั่นนะคะ สีเข้มพื้นนะคะ แล้วก็มีงานเป็นปน blazer มาด้วยนะคะ
ใช่
ใครที่มองหางานสูทผู้หญิงจัดได้เลยค่ะ FJ 147 นะ มีแบรนด์ก็มีติดมานะคะ
ฮะ
แบรนด์ก็มีติดมา
ไซส์กันด้วยใช่ไหม
คละไซส์ปนแบรนด์ค่ะ คละไซส์ปนแบรนด์คละแบบคละทรงนะคะ อย่างตัวนี้นี่ป้าย GAP นะ ป้าย GAP ไซส์ M นะคะ คุณลูกค้าอ่ะแต่
ทีเด็ดของกระสอบนี้คืออะไร
จะมีสีอย่างนี้
ราคา
ติดมาบ้าง
อาจจะมีสีสีติดมานิดหน่อยนะคะ ลูกค้าขาไม่ต้องซีเรียสนะ มีสีสีติดมานิดหน่อยนะ
โลป่ะ
ตัวนี้น้ำหนัก100กิโลนะคะ ในส่วนของราคาบอกเลยว่ะค่ะ คุณลูกค้าบอกเลยว่ะ
3,000 มีทอน
อ่ะ
3,000มีทอน
บอกเลยเมื่อกี้จะบอกเลยว่า บอกเลยค่ะว่า 3,000 บาทมีทอนอย่างแน่นอนนะคะ 3,000 บาทมีทอนอย่างแน่นอน คุ้มค่าเกินราคามากทอนเท่าไหร่ไม่บอกต้องลองสั่งดูนะคะ
ตอนเท่าไหร่บาทหนึ่ง ไปบอก
ต้องลองสั่งดู แต่ว่าพูดเลยว่าตัวนี้นะคะคุ้มค่าและทำ
คุ้มมาก
โอ้ย 3,000
กำไรได้แน่นอนค่ะ ลูกค้าขา
ถูกเกิน
จำนวนตัวเฉลี่ยประมาณการอยู่ที่
ประมาณ 2
250 ถึง300 ตัวโดยประมาณนะคะ อันนี้โดยประมาณนะ แบบอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ จะเป็นงานสูทสีเข้มดำกรมครีมฟ้าเข้มนะคะ
สีดำกลม
อาจจะมีสีสันติดบ้าง
เทาบ้าง
เทาบ้าง มีทั้งสีเรียบแล้วก็มีลวดลายนะจ๊ะคุณลูกค้าไซส์เนี่ยกำลังพอดีเลยนะคะ ใส่กำลังพอดีกำลังสวยเลยนะคะ แล้วงานสูทเนี่ยถ้าเป็นงานญี่ปุ่นนะ จะมีซับในด้านในนะคะ เป็นซับในครึ่งตัวซับในเต็มตัวนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะ บอกเลยว่างานของทางโกดังเนี่ยไม่มีกลิ่นนะลูกค้านะกลิ่นค่อนข้างที่จะดีมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาดผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว1รอบนะคะ ใครสนใจสำหรับงานสูทนะคะ สูทคุณผู้หญิงสีเข้ม
ในกล้องสีซีดไหมคะ
FJ 147 ในกล้องนะคะลูกค้าแอดมินย้ำอีกครั้งนะในกล้องลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะในกล้องถ้าเป็นสีเข้มเนี่ยมันจะดูซีดนิดนึงแต่ของจริงนะบอกเลยว่า เข้มมาก
ใหม่มากเข้มอุ้ย
ทำมึนทึม
ใหม่เข้มมากลูกค้าเข้มมากนะตัวนี้นะคะ
ตัวนี้สวย
ดูใหม่มากเลยนะคะตัวนี้ดูใหม่มากคลาสไซส์นะคะ S M L นะคะคุณลูกค้าเป็นงานเอเชียเนาะเดี๋ยวให้แอดมินให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆแอดมินให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆกระดุมอลังก็มีนะคะคุณลูกค้านี่เป็นผ้าไหม
ดูกระดุมด้วยครับ
สีเข้มเลยสีเข้มสวยมากคุณลูกค้าค่ะ มองหางานสูทนะคะราคาดีๆนะคะ 3,000 บาทนะมีทอนนะคะตัวนี้นะคะแต่ว่ากำไรเน้นๆนะคะจัดได้เลย FJ147 นะตัวนี้นะคะคุณลูกค้าขาเอาไปขึ้นห้างได้นะคะลงตลาดได้หรือว่าจะขายทางโซเชียลก็ได้ Facebook IG นะคะหรือว่าจะเป็น Shopee Lazada ก็ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไร
ยังไม่บอกให้ดูป้ายก่อนให้ดูป้ายห้อยก่อน
มาคะ เตรียมกดกระดิ่งเลย มีป้ายห้อยด้วยค่ะคุณลูกค้า
นี่ครับ
แบรนด์เนมมาแล้วหนึ่งตัว
วาเลนติโน
วาเลนติโนป้ายห้อยด้วยนะคะตัวนี้
ไหนดูทรงหน่อย
ดูป้ายดูป้ายก่อนป้ายการัน้ตีเนี่ย
โอ ป้ายก็วาเลนติโน
ของใหม่มาเลย
ของใหม่มาเลยโหใครชอบงานแบบนี้นะคะคุณลูกค้าจัดเลยนะ
ไหนน้องพลอยใส่ให้ดูหน่อย น้องพลอยอีกแล้วค่ะ
ใครชอบงานแบบนี้จัดเลยนะคะตัวนี้นะคะคุณลูกค้าขายได้ทั้งกลุ่มลูกค้าวัยทำงานกลุ่มลูกค้าเรียนนะคะนักศึกษาหรือว่าจะขายเป็นแฟชั่นก็ได้นี่ทรงสวยมากนี่แอดมินน้องพลอยใส่ให้ดูนะทรงสวยมากคุณลูกค้า
เห็นไหมทรงสวยๆแบบนี้ก็มี
มีสีครีมครีมสีแบบ
หูยสีครีมก็สวย
ลูกคุณ
งานตัวนี้นะคะแอดมินบอกเลยนะว่าเอาไปรีดนะคะคุณลูกค้ารีดเอาไปขึ้นไม้นะคะใส่ถุงคลุมนิดนึงตีเป็นงานมือหนึ่งได้เลยนะคะ
ทำราคาได้ดีมาก
ตำหนิเปื้อนดำอาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยนะคะตามสไตล์มือสองเนาะใครสนใจงานสูทผู้หญิงนะคะมองหางานสูทสีเข้มๆสวยๆนะคะเป็นเนื้อผ้าแบบว่าดีๆราคาถูกๆนะคะจัดกระสอบนี้ได้เลยนะคะ FJ147 นะจ๊ะ
นี่สีเขียว
จำนวนตัวเยอะมากคุณลูกค้าจำนวนตัวเยอะมากไม่ซื้อไหวหรอคะแบบนี้นะตัวนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้าสำหรับงานกระสอบใสนะคะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคุณลูกค้าค่ะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูนะคะให้ดู
ครึ่งบนครับ
นางแบบกิตติมศักดิ์นะคะ
นี่ใส่เป็นแบบ blazer
นี่ ไม่น่าเชื่อว่าจะมาจากกระสอบมือสองนะลูกค้าดูค่ะดูค่ะ
ฮารุฮาราเลยครับ
ดูหรูหราสวยมากคุณลูกค้าแล้วงานญี่ปุ่นเนี่ย cutting เขาจะดีมากเพราะว่า
นี่ตัวเดียวก็คุ้มค่ากระสอบแล้วมั้งเนี่ย่ตัวเนี้ย
ใช เพราะว่าญี่ปุ่นเขาจะชอบแบบว่างานสูทนะคะคุณลูกค้างานสูทของญี่ปุ่นส่วนใหญ่มันจะเป็นงานตัดนะจะเป็นงานตัดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรื่อง cutting เรื่องคุณภาพแล้วก็เรื่องความสะอาดนะเปิดกระสอบไหนที่ไหนไม่ปังเปิดที่ไหนไม่ปังลองจัดกระสอบนี้เลยค่ะ FJ147 147 นะคะและที่สำคัญราคาเป็นไงคะน้องพลอยขา
3,000
มีทอนถูกมาก
มีทอง
ถูกมาก3,000
2,000 ไปปลาย
2,000 ไปปลายที่เหลือเก็บไว้จ่ายค่าส่ง
คู่แข่งน้อยด้วยนะ ขายตัวเนี้ย
บอกเลยว่าเดี๋ยวลงคลิปไปนะคะแชทแตกแน่นอนสำหรับงานตัวนี้ FJ1447 งานสูทผู้หญิงสีเข้มนะคะจำนวนตัวประมาณการ 250-300 ตัวโดยประมาณนะคะคุณลูกค้านะโห อุ้ยตัวนี้ซับในสวยมากซับในสวยมากนี่ให้ดูนะคะซับในพิมพ์ลายนะแอบแบบแอบมีความแบบชิคๆนิดนึงนะคะคุณลูกค้า
ไซส์เป็นไงบ้าง
ไซส์กำลังพอดีเลยค่ะ
ML ไหม
S M L ส่วนใหญ่จะเป็น
S M L
S จะน้อยหน่อย
ML สาวๆนะสาวๆไทยใส่ได้เลยนะคะตัวนี้นะไซส์กำลังดีเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแขนเลยค่ะคุณลูกค้าสูทของญี่ปุ่นจะได้เปรียบนิดนึงตรงที่เป็นไซส์เอเชียใส่ไปแขนไม่เต๋อไม่ดึงแน่นอน ใส่ไปก็คือแบบว่าพอดีเลยความยาวแขนนะคะกำลังสวยเลยนะคะเอาไปลงร้านด่วนเลยค่ะคุณลูกค้านะตัวนี้นะใครสนใจทักมาได้เลยค่ะทางไลน์ทางเพจนะคะหรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะเดี๋ยวดูรีวิวประกอบกันตัดสินใจกันไปเพลินๆก่อนนะคะคุณลูกค้าแต่ย้ำอีกครั้งว่ารายการนี้นะของมีจำนวนจำกัดเพราะว่าด้วยราคาถูกคุณภาพเกินราคานะคะเหมือนที่ย้ำทุกครั้งว่างานนะปกติ 2,000 3,000 เนี่ยต้องได้เกรด B ต้องได้แนวหางนะคะลูกค้าแต่อันนี้นะ
สวยดูกระดุม
2,000 ไปปลายได้งานเกรด A เลยนะคะได้งานเกรด A เลย
ชมกระดุมนะครับ
กระดุมอลังอีกแล้วกระดุมอลังการงานสร้างลูกค้าเห็นไหมนี่ขนาดแบบว่า
ดูสิ
อยู่ในกล้องนะคุณลูกค้านะสีแบบว่าอาจจะแบบ จางนิดนึงนะคะแต่ว่าของจริงสีเข้มสวยเลยนะคะของจริงสีเข้มสวย cutting ดีผ้าดีนะคะแต่ว่าขออนุญาตย้ำอีกครั้งว่าแต่ว่าตำหนิเปื้อนดำอะไรเงี้ยอาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยนะคะคุณลูกค้านะแต่โดยรวมทำกำไรได้แน่นอนโอ้ยตัวนี้ก็สวยขออนุญาตแพนกล้องหน่อยนะคะ นี่ ใส่แล้วดูดีเนี่ยเหมือนที่แม่ค้าบอกนะว่าเหมือนที่แอดมินบอก
อันนี้แม่ค้า XL นะ ใส่ได้
แม่ค้า XL ดูความยาวแขนนะคะพอดีกำลังสวยเลยนะคะความยาวลำตัวกำลังได้เลยนะคะคุณลูกค้า
โชว์มั่งโชว์มั่งกระดุมโชว์กระดุม
ของเรารีวิวจริงไม่จกตานะคุณลูกค้านะอันนี้เปิดจากกระสอบจริงเลยนะคะซื้อจริงขายจริงส่งจริงมีตัวตนนะคะลูกค้าขาสนใจสั่งได้เลยค่ะสำหรับ FJ147 นะคะนี่
นี่อะไรฮิตเทคเหรอ
มีแบรนด์มาด้วย
อันนี้เป็นแบบกันหนาวได้
แบบกันหนาวได้ป้าย เป็นป้าย
เป็นป้ายฮีเทคนะคะตัวนี้กันหนาวได้เนาะใส่แล้วก็
กันอุณหภูมิ
สวยด้วยอุ่นด้วยดูเป็นว่าผู้ดีขึ้นมาทันทีทันใดเมื่อมีสูทนะคะเอาไปลงร้านรับประกันว่าร้านแตกแน่นอนแตกแตนแน่นอนกำไรดีแน่นอนนะคะคุณลูกค้านะ
คร่าวๆก็จะประมาณนี้
คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับรหัส FJ147 นะคะงานสูทผู้หญิงสีเข้มอาจจะมีนี้อุ้ย
โกยโกยหน่อยโกยหน่อย
แบรนด์เนม
อะไรเหร
ใช่ไหม
โว้ยแซงลอเรนค่ะ อ่า
มาอีกแล้วกิ้งกิ้งกิ้งกิ้
ตริงตริงตริง
ยูเซง
งเดี๋ยวโชว์ก่อน โอ
โปรยหน่อยโปรยหน่อยโปรยหน่อย
้ยสวยมากคุณลูกค้า
โอ้เยอะมากอ่ะ
มาแล้วมาแล้วแบรนด์เนมมาแล้วมาแล้ว
ยังเหลืออีกประมาณครึ่ง
อันนี้แค่ครึ่งเดียวเองเหรอคะเนี่ย
อืม
แค่ครึ่งเดียวเองนะคะคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวรีวิวกันพอหอมปากหอมคอไว้ประมาณนี้นะคะทักมาด่วนเลยค่ะ
แบรนด์อาจจะอยู่ข้างล่างอีกบึม
แจ้งเลยรับ FJ147 นะคะคุณลูกค้าขาแนะนำว่าตุนได้ตุนนะแนะนำว่าตุนได้ตุนเลยนะคะใครสนใจทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้แอดมินและทีมงานรีวิวสินค้าไว้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ
ซับใน
FJ147 งานสูทผู้หญิงสีเข้ม
ดูกระดุมกระดุม
วันนี้ไปก่อนนะคะคุณลูกค้าค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ